ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมเมืองมุมสูงกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะคะ อยู่ที่ดูไบค่ะ อันนี้ไปอ่านมาแล้วนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังบางส่วนค่ะ วันนี้เราใช้บริการของเฮลิดูไบนะคะ จองไว้เวลาบ่าย 2 ค่ะ มาถึงก็ทำการยื่นบัตรลงทะเบียน เพื่อทำประกันด้วยค่ะ จากนั้นก็มานั่งอบรมค่ะ เกี่ยวกับวิธีการการปฏิบัติบนเครื่องนะคะ วันนี้เรามาถึงก่อนเกือบชั่วโมงเลยค่ะ พอเครื่องว่างเขาก็ให้ขึ้นเลยนะคะ ดีมากเลย แพ็กเกจในการขึ้นบินเขาจะมีให้เลือกแบบเป็นนาทีนะคะ ว่าจะเลือกตัวไหน ของพวกแนนเลือก 17 นาทีค่ะ เป็นการขึ้นดูเมืองแบบนานๆ ฉ่ำๆ ไปเลยค่ะทุก เครื่องของเราวันนี้ลำนี้ก็คือมี 4 ผู้โดยสารนะคะ 1 นักบิน รวมกันก็เป็น 5 ชีวิตค่ะ บินขึ้นลงได้แบบสมูทมากเลยค่ะ นักบินวันนี้ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เป็นประเทศหนึ่งในตะวันออกกลาง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรอาหรับค่ะ ดูไบเป็นหนึ่งในเจ็ดรัฐนะคะ แต่เป็นรัฐที่ใหญ่สุดในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ ดูไบเป็นเมืองแห่งความศิวิไลซ์นะคะ เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่อลังการอย่างมากมายเลยค่ะ โรงแรม 5 ดาวสำหรับที่นี่ก็คือจิ๊บจิ๊บแล้วนะคะ เพราะว่าเขาล้ำไปเป็น 6 ดาวขึ้นแล้วค่ะ เห็นสิ่งก่อสร้างหรือว่าเป็นพื้นดินที่ยื่นออกไปในทะเลตรงนั้นไหมคะ นั่นคือเกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ขุดทรายในทะเลแล้วก็ถมขึ้นสร้างเป็นเหมือนว่า เป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งเล็กๆ เลยค่ะ เป็นเหมือนเกาะเหมือนที่มัลดีฟส์เหมือนกันนะคะ แต่ที่มัลดีฟส์ตึกจะไม่ใหญ่อลังการแบบนี้ค่ะ ภาษาที่ใช้เป็นทางการของประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ก็คือภาษาอาหรับิกค่ะ แต่เนื่องจากที่มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ ป้ายต่างๆ ก็มีการเขียนไว้บอกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอาหรับค่ะ คู่กัน สกุลเงินของที่นี่เขาเรียกเป็นดีแรมนะคะ 1 ดีแรมก็ประมาณ 9.30 ถึง 10 บาทบ้านเราค่ะ แล้วแต่ช่วงเนาะ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร้อนค่ะ ในช่วงหน้าร้อนช่วงเวลากลางวันก็จะอยู่ประมาณที่ 40 ถึง 50 องศากันเลยทีเดียว ส่วนเวลากลางคืนก็จะประมาณ 30 ถึง 40 องศานะคะ ประชากรหรือว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในตึก จะออกก็ส่วนมากตอนเย็นค่ะ กลางคืนเลย 17 นาทีไวเหมือนโกหกเลยค่ะทุกคน แต่ว่าได้เห็นวิวข้างบนคือสวยแล้วก็ฉ่ำมากเลยค่ะ ชอบการพาเที่ยวแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะ